เฮ้ยไอ้น้องหน้าไม่คุ้นเลยมาสมัครทำงานใหม่เลยน้อง
ใช่ครับ พอดีมาเป็นเด็กกวาดปูครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ช่างยุทธกลัวเสียเที่ยวครับเดี๋ยวจัดสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับผม หลับไหลมาตั้งหลายเดือน มีหนูเข้าไปในไอดีไหม หามาฟังเสียงกันเลย ไม่ได้สตาร์ทนานแล้ว ขั้วขั้วหลวมๆนะ เฮ้ย ลมขึ้นเอง แอดขั้วมันหลวม เอาแล้วงานเข้า อ่ะขั้วมันหลวมมั้ง ไฟไม่มี ไฟไม่พอไฟไม่พอ อ่ะเปลี่ยนหม้อแบตแล้วครับ แต่นี่จะรอ เฮ้ยน้องก้านกล้วยอย่างงอแงสิพ่ออยู่นี่นะลูกนะติดสิ อ่าน เขาเมา อะไรอ่ะ น้ำ ต้องเอาไปแก้เนี่ยแหละเอาไปเจาะท่อข้างล่างด้วยระบายน้ำ มันต้องให้เขาทำเป็นน็อตอ่ะทำเป็นน็อตแล้วก็ขายได้ตรงเนี้ยทำเป็นน็อตใส่น็อต ต้องใส่เป็นน็อตด้านล่าง เวลานั้นก็เปิดเอาน้ำออก ครับ นี่โอ้โห <laughs> นี่เก่ง <laughs> ป๊อดยกอย่างสูงอ่ะ เหมือนมันจะสูงกว่าเดิม
ตรงนี้ไม่ติด
แฮทเหมือนมันจะสูงกว่าเดิมไหม เท่าเดิมเหรอ โอ้
ให้เสียค่ะ
ไฟตัดหมอกเขาเรียกไฟตัดหมอก
แอล อี ดี ป่ะ
ไม่ใช่เป็นไฟ
อ๋อมันคือออกซ้ายเดียว
ฮะ
น้ำ
น้ำเหรอ
ในคลอง
น้ำมันก็เต็มเลยมันจอดตอนพายุเข้าไงแอด ใช่
เราเราไม่ย่อยลงไปใส่
อยู่ในนั้นแหละ
ไม่จอดท่อไว้แน่ไม่จอดไว้แน่
อะไรนะ
ไม่จอดไว้แน่
ยังนี่แหละจะไปแก้ท่อนี่แหละแก้ให้มันเข้าไปอีกแล้วก็เอาเจาะรูน้ำ
เป็นรถที่เราเราเดินไปเป็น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  รับพิษนะ
เสียงปั๊มลมพี่ ปั๊มลม ถ้าปั๊มลมมันเต็ม
พอมันเงียบครับ
อ่าพอปั๊มลมมันตัดก็เงียบแล้ว
แรงจัดน็อตหลุดไปแล้ว
นะ
ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเทอร์โบกระเด็น
เดินหอบซะแล้ว เนี่ยเดินหอบแล้วเนี่ย นี่แหละอาการมัน
เสียงสูบนะ ฉีด ฉีดเลย
ฮะ อะไรนะ นั่นแหละงงอยู่
ไม่ใส่ฝาปิดต้องเจาะรูน้ำแล้ว
เนี่ยพี่ยศทำไมมันสะดุดฮะ มันสะดุดดึดดึดดึด อ่า นี่แหละที่ผมบอกว่ามันสะดุดต้องแก้ตรงนี้แหละ
ฟังเสียงแล้วมันสะดุด
เดี๋ยวนะครับพี่
ฮะ
น้องทีหลังไม่ตาชาร์จมา
ครับ ไม่ได้สตาร์ทนานด้วยเลย
ไม่มีรอยหนูเดินเลย
มีรอยหนูเดินไหม
หนูไม่มีเลย
เอามันจอดอยู่กลางแจ้งพี่หนูไม่มีหรอก
เป็นเป็นบ้านผมนี่ไม่เหลือนี่ไม่มีรอยหนูเดินเลย
หนู นู่นมันมันเข้าไปกินรถข้างในนู่น
ไม่มีรอย
<laughs> มันเข้าไปกินข้างในพี่
มันเหม็นมันเหม็นทินเนอร์มั้ง
เออ คันนี้มันละเว้นเอาไว้มันเข้าไปกินข้างในนู่น
บอกว่าเหนียวมากขับไม่ลง
โอ้โหไฟข้างประตูสวยมาก เนี่ยเสียงมันเป็นอะไร
เหลือไม่หรือไม่ก็แรงดันน้ำมันมันเยอะไปหรือเปล่า
เนี่ยเวลาขับไปนี่พุ่งไม่ได้เลยพุ่งไว้จุดๆๆเลย
ได้
เหมือนมันตัดเองอ่ะมันตัดมันเหมือนเราเนี่ยมันเหมือนเราเร่งไปปุ๊บมันสับระเบิดวืดอ่ะ
ภาคมันหมุนแรงดันแรงดันรางน้ำมัน
เดี๋ยวต้องเอาไป
อั้นเหมือนอั้น
เนี่ยเสียงมันทำเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ถ้าถ้าไม่ต่อปั๊มติ๊กอ่ะน่าน่าจะนิ่ง ปรับปั๊มติ๊ก
เดี๋ยวต้องให้เขาแก้ให้ครับ ร้อนไหมพี่เก่ง แกะ ท่อร้อนไหมจับดูเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเราจะยิงล้อกลับไปด้วยเส้นหนึ่ง เอาแอดเราเอาหมวกขึ้นแล้วเรายังไม่เอาล้อขึ้นเลย ล้อนี่ เอเสียงมันผิดปกติมากเลยอ่ะ เนี่ยเดินไม่เรียบเลย ผิดปกติตรงไหนนอน ครับ มาชมคลังอะไรพี่ยุทธ คลังอะไร
ฝานะฝาดาว
เยอะแยะไปหมด
อันเนี้ยอันเนี้ยแปดน็อตเนี่ยตรงรุ่นมันเนี่ย
อ๋อนี่ตรงรุ่นแปดน็อต
อืม อันเนี้ยแปดน็อตเป็นน็อต เขาเต็มสวย
กันศาสตร์ของ เอส เจ็ดร้อย ก็มีใช่ไหมที่กับพี่ยุทธ ใส่กันศาสตร์ให้ผมด้วยเด้อ
ภาษาเดิมอะ
ฮะ
ภาษาแท้อะ
กันศาสตร์แต่งนี่แหละ
เขาเรียกอะ ไง
อืม
มันก็เต็มล้อพอดีไง แล้วตรงนี้เราก็ใส่ฝาครอบน็อต
อ๋อเป็นฝาคอมอ๋อ ครับ
อืมอ่าแต่เราไม่คือแบบก็คือเต็มนี้เลย
ครับ
ตรงมิดนี่เลย
เอานี้ก็ได้พี่อันนี้ก็ได้ครับครับอันนี้แหละ
นะ
เห็นพี่ถอดน็อตไปคืออะไรสามตัว
ไหนอะ
นี่
เนี่ย
ครับ
ก็คือเพื่อทำแบบไง
อ๋อไปทำแบบ
ทำแบบเพื่อทำขามันจับแม่เพื่อยุ่งกับน็อตยุ่งกับตัวนี้ไง
สรุปแล้วเราต้องใช้อันนี้เหมือนเดิม
ก็แล้วแต่มันมัน มันแบบเนี้ยมันก็อยู่ตรงนี้
อ๋อพี่จะทีแรกพี่จะปิดแค่ตรงนั้น
อืมใช่มันก็เหมือนแบบฮีโร่เนี่ยยุ่ง ตรงนี้มันก็
อ๋อเป็นตะตุ่มขึ้นมา
คือคือว่าเราเราไม่ต้องไปฟาดไปที่น็อตไง
ครับ
เนี่ย
อ๋อเราทำขาขึ้นมาของเขาเลย
เราเราทำขาออกมาไปจับอย่างนี้ป่ะแล้วเราก็ทอดน็อตตรงนี้มันก็ดึงพุทออกมา
แล้วพี่จะให้ผมออกแบบไหน
จริงๆถ้าถ้าทนทนไอ้นี่ทนกว่า
เหรอ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปฝากเพราะบางทีเราอัด อัดเข้าอัดออกอัดเข้าอัดออกปุ๊บมันก็จะปิ้นไปเรื่อยมันแตก
อ่าครับครับใช่ จะให้ผมเอานั้นใช่ไหม
อ่าอย่างนี้ปุ๊บเราก็ใส่น็อตเข้าไปมันก็สวยแล้วไง
ครับครับครับเอานั้นก็ได้พี่อันนั้นก็ได้ที่ยุทธว่าอันไหนก็อันนั้นแหละ
เพราะมันถอดมันถอดง่าย
จัดให้ผมเลย อุ้ยสีช่างสวยเหลือเกิน ผมบอกเลยนะตัวจริงสีสวยกว่าในโทรศัพท์ ประมาณสามเท่าอ่ะ มันสวยแอดว่ามันหลอกตาไหมโทรศัพท์มันหลอกตาอยู่เนาะ
ยกยกขายกให้ดู
ไม่บอกแล้ว
ฮะ
ไม่หลอก
ไอ
เนี่ย เขาทำขาจบเสร็จตั้งนานแล้วเนี่ยเขาก็
เขา
จากบนรถก็ย้ายเข้าไปเก็บในห้อง
ยกมาใส่
เก็บในห้องขึ้นชั้นบนอีกแล้ว
ไหนไหนแอดไปเอามาโชว์สิ
เอออยู่บ้าน
ขากระจก
อยู่บ้าน
เขา
อ๋อ
ผม
จัดเลยพี่จัดเลย
เสร็จแล้วขาชกนานแล้ว
อ๋อขากระจกอะไรของเดิมมัน
รีด
ขาเลดอืม
เหมือนคันเขียวอะ
เนี่ยจากตรงเนี้ย
แต่ข้างขวาไม่เหมือนเลย
เพราะว่าข้างข้างของผมมันมามันก็เป็นอ้วนผอมใช่ไหม เอาไปชุบหรือพี่หรือยังไง
เลดนี่เลด
อ๋ออ๋อทำเลดเลยไม่ต้องชุบเลย
เลด
อ๋อ
อันนี้เลดเนี่ยเอาเลดเลยไปชุบก็ปุกเปล่า
ครับ
เนี่ยเลดเลย
จัดเลดไปเลย จัดไปครับผม
มันก็เหมือนของของแท้นะครับ
ครับ อ้วนผอมจอมซน เนี่ยผมบอกให้ บอกให้ช่างเขามาทำผ้าม่านใส่กลับคืนอยู่
คือทางนั้นคือบ่ปิดกระจก
เฮ้ย
ฝนสาดเขาเด้
ถ่ายปะ
คนอยู่ทางคนขับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้แกปิดใครไปเปิดแล้วไม่รู้เปิดตอนไหนไม่รู้ แกน่าจะเอากันชนลงแหละเพิ่งจะเอากันชนลง อ๋อนี่ เอฟ ซี บอกว่าจอดตากฝนจนมันสีซีดหมดแล้ว
สี่เบิดแล้ว
<laughs> ทำไงได้นะ งานปั้นมันก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวแกก็หาอะไรมาขัดขัดแล้วก็เงาเอง
เก เกชาคุกฝุ่นหมดแล้ว
<laughs> ข้างในเกชา
ดีนะหนูไม่เข้าท่อดีเนี่ย
หืม
ถ้าถ้ามันมีสะพานเนี่ยเฟบ
เออ ฝุ่นเข้าเยอะแล้วนั่นน่ะ
โบะ
ดูจากร่องรอยการเข้าไปอ่ะ
แสดงว่าปิดไว้
หืมไม่มีหรอกไม่มีอะไรเข้าไปหรอก พี่เล็กบางแพก็ซีดหมดแล้วดูดิ <laughs> เนี่ยพี่เล็กบางแพก็ซีดหมดแล้วเนี่ย ชิ้นที่เอ้ยมันขึ้นที่เกลือเลยนี่หว่า
ใช่มันต้องไปขัด
อ๋อ
ดินโดนนี่ไงพวกหินที่กระเด็นมาดินอ่ะ
อืม
มันมันเค็มอ่ะเกาะสากเลยนะ สักสากเลยอ่ะกว่าจะเสร็จ กว่าจะเสร็จก็ต้องมาขัดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแกก็ขัดเดี๋ยวแกก็ขัดไป
เวลาก็ส่งรถเขาก็ขัดใหม่หมด
ขัด ขัด นี่ไอ้นี้มันไอ้ตัวใต้ข้างล่างมัน ใช้ล่าง
เนี่ยเนี่ยผมวิ่งเนี่ยรถไอ้คันปีใหม่บินหายไปเลยเนี่ย อยู่นู้นเขามีเต็มเลยแต่เขาไม่ให้
แอดแอด แอดเอากระจกขึ้นหน่อยดิ
แล้วจบอะไร
นี่ไง
ทำไม
เอาขึ้นหน่อยกระจกข้างขวาเองเอาลงไม่ใช่เหรอ
อ้าวผมไม่ได้ยุ่งเลยนะ
เฮ้ยมาแก้ตัว
ติดได้เปล่าเนี่ย
เพื่อฝนตก
มีแบต
อ๋อมันคิดฮัลโหล
ไปเอาไปไปเอามาขึ้นไปไปเอาแบตมาขึ้นเดี๋ยวฝนตก
เขาบอกช่าง
เออ เขาเพิ่งจะเอาลงมั้งเนี่ยเพราะว่าเพิ่งจะเอากันชนลง เพราะว่าวันนั้นมาพี่เห็นพี่เห็นยังกันชนยังขึ้นอยู่เลย
หลวมเปล่า
แบตหมดจนหมดเลยนะพี่นะ
มันละลายเลยเนี่ยสตาร์ทอ่ะ
เออ เออจับอยู่เนี่ย มีไหม
หมดแล้ว
มันหมดแล้วคนเปิดประตูไว้ไง
โอ้กระเด็นเลยเนี่ย
โอ้โหสปาร์ค
กระจุยกระจายเดี๋ยวกิวอยู่หน่อยนึง
โอ้โห
แรงอ่ะแรง
สาหัสพอสมควร
รถแท็กดีกว่า
รถแดก
ดูสดเลย
ดูสดดูสด
อืม
เหมือนเองแหละแอดเวลาไปเข้าคาราโอเกะ ดูสด
โอ้
เดี๋ยวเมียเห็นตายแน่แอด <laughs> เออ ผมจะเอาล้อไปด้วยพี่ล้อล้อ
รออันนี้รอรอเล็กกัน
แอดเอาล้อให้พี่หน่อยแอดล้อพี่จะเอาไปใส่คันนึง
อันนี้ล้ออะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ล้อสิบเก้าเดิมเดิมพี่อ่ะ
อย่างนี้ป่ะ
อีกรอนึงด้วยใส่อะ
เออนั่นนั่นเหยียบอยู่นั่น
เนี่ย
เออ
ต้องใส่สุดอะไร
อ่ะแอดยิงมาแอดยิงมา ใช้หน่อยสิแรงงานแอดอ่ะ
ไม่เป็นตานักแท้
เดี๋ยวผมจะใช้ช่อง แอด บี เอ็น ที ครับ
อุ้ยจะโดน
อ่ามีการ
เส้นหนึ่ง
ทาทารุณกรรมรถผมอีก นี่นี่อีกเส้นหนึ่งอยู่นี่
กี่วง
เอาใจซื้อไว้ให้เขานะ
หกอันเตะ
ฮะ
หกอันเตะ
เออมีสองเส้น
โอ้ย
ทำไมมัน
ไปไหนไปเนี่ย
เอาไปใส่รถเอ่อลูกค้าที่บ้านเนี่ย
เนี่ย วิ่งถึงสารคามเลย
เรื่อง
งานงานศิลปะ
พี่นี่ไงล้อหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย ใช่
พี่ยุทธขายเท่าไหร่ พี่ยุทธขาย แค่ไหน
อ๋อไอ้อันล่างนะ
ผมอยากได้สักสี่เส้นผมอยากได้สี่เส้น อันนี้มันเป็นล้อใหม่นี่
ล้อใหม่รถพวกรถใหม่นู่น
รถใหม่นะเนี่ย
ก็ล้อของรถใหม่ก็เนาะ
ตีเนียนเลยของผม
ล้อหลัง ล้อหลังหรือเปล่า
มันเป็นรถอะไรอ่ะล้อใหม่
นี่ยางอะไร
แอด
ยางอะไรดิ
อ่าหนึ่งห้าหก
ฮะ
ยางอะไรหรือเปล่า
อะไรของรถอะไรอ๋อของ
สติ๊กเกอร์ยังเก่าอยู่เลย
ของพวกแปดน็อตเอากระเทย
เหรอ
เท่าไหร่
ไหน
มันจะอุ่นไหม
มาแอดมา ไอ้ยกทางนี้ดิ
ตรงไหน
ทางนี้ดิ
มันติดไหมวะ
เออ
อาชี้ไปน้อง ให้ใช้แรงงานหน่อยสิ
หาแบกให้หนักรถไปอีกแล้ว
ดูที่ว่าเมื่อคืนทำงานหนักมาไหมมีแรงหรือเปล่า
หาแบกให้หนักรถอีกแล้ว
ไม่ทำหลายวันแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำกับเฮ้ย
ขาอ่อน
ไม่ได้ทำการบ้านหลายวัน
ไม่เป็นไร
กูไม่เที่ยว
อ๋อไม่ทำการบ้านครูไม่เกี่ยว
อ๋อ
พี่เก่งยกรถให้หน่อย เอามาใส่เดี๋ยวแอดยกใส่พร้อมแอม
ยกรถอะไร
ใส่กระบะนี่ไงกลับบ้านด้วย
โอ้
ทวงหลัง
ผมจะไปใส่รถที่บ้าน
เอามีดกรีดเอายางเอาไอ้นี่ได้ไหม
แล้ว แล้วไอ้ล้อ
ล้อหลังไม่เราเปลี่ยนอ่ะ
มีแล้วครับพี่มีแล้วผมว่าจะเอา ผมว่าจะเอารถไปทีเดียวแล้วก็ไปเปลี่ยนสลับมันเป็นของมันทั้งชุดเลย
นี่ก็คือมันต้องเอาไปต้องต้องจัดให้ทั้งชุดดิ
พี่ยุทธมีกระทะขอบสิบเก้าอีกไหม พี่
อ้าวอะไรเนี่ย หมดน้อยเหรอครับ
อีกสองวง
ลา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  กี่วงเนี่ย
มีสองวง
เข็นไปถึงนู่นเลยกันเลยนะ นอนแหมะไปตรงนี้
อืม
เฮ้ยปล่อยลมออกก็เบาแล้ว
เชิดหน้าเชิดเลย
อะไรนะ เอาไปใส่รถลูกค้า เพราะว่ามันต้องยัดล้อเหล็กด้วยเพราะว่ามันรับน้ำหนัก ถ้าไม่งั้นมันแตก ถ้าเอากระทะนั้นอย่างเดียวแตกกระทะมีเนียมแตก หลายคนแล้วแตก เอ้ย เออถ้าเอายางออกมันเบาจริงด้วย เฮ้ยพี่รถเรามันจะไม่กระแทกหรอก อะไรเอ๊ะ โอ้ยอย่างนั้นแหละ มันไปแวะสาวคาราโอเกะอยู่อะไรนะที่เก่งที่เราไปวันนั้นน่ะโรจนะหรืออะไรนะ
นี่แหละนี่ว่า
เออ อ่อนเปรี้ยเพลียแรงยกแอดยก ทำเหมือนคนไม่มีแรงเลยว่ะแอดเอา เป็นหนุ่มเป็นแช่ ไม่ใช่เป็นสาวเป็นแช่ดิ เป็นหนุ่มเป็นแช่
โอ้โห
เดี๋ยวดูกันเอา ดูก่อนเผื่อจะได้อีกสักอัน พิยุทธกำลังฮะ
รีแบบยังไงพี่ รีแบบยัง
รีแมปแล้ว
เออทำแบบ
นี่ไงแอดรถเวลาแอดมีปัญหาไปหาพี่เก่ง
โอ้
เดี๋ยวเหลือแต่ซากกลับมา
เอาลานประมูลตรงนั้นเลย เดี๋ยวไหนตักก็ทำซี่นะ
เออ ไปเป็นคันแต่กลับมาเป็นซาก แอดอยากเจอไหม จัดรถแอดคนเดียวอ่ะ ตอนนี้ก็ การกล้วยก็ เหลืออันนี้แหละอันเดียวก็ เก็บประกอบได้เลยแต่พี่ยุทธนัดว่าวันนั้นนัดว่าอาทิตย์ไออาทิตย์เดียวเสร็จนะ
ขนาด อะไร
ไอ้นี่เลย
โทษนะ หรือว่าหมวก
ทั้งหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะเสร็จในเอามาครบแล้วน่าจะเสร็จเสร็จ เหลืออีกอันหนึ่ง
อะไรกัน
ฮะ
กี่วง
อีกวงหนึ่ง
โอ้ยนุ่มเลยแหละ
นุ่มไหมมันจะตึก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 
นี่
เราเราเราต้องเอาหินเจียผ่าอันนั้นออกไหมที่มันลงมาจากแคสซีอะ อะไรช่าง <laughs> ครับผม
ตัวสูงไงพี่นะ
ฮะ ก็ตัวเดียวกันนี่แหละ สามพัน รถเองเท่าไหร่สองพันห้า จัดสักรอบไหม <laughs> แอดเหงาครับเพราะว่า เลิกกับเมียแล้ว ดูเอาไว้เด้อเมีย บอกว่าอยากได้เมียใหม่ไปขอเมียอยากได้เมียสองคน เขาบอกว่าไปคุยกับขี้เถอะ
โอ้เลิกกับเมียแล้วงี้ก็เที่ยวนวดกับพี่ได้เหรอ
นี่ <laughs> จัดไปจัดไปแอดจัดไปอย่าให้เสียไอ้น้อง อันนี้เทาแลมโบหรือเปล่าเนี่ย ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ตัวใหม่เทาแลมโบออกมาแล้วดิ
ตัวเนี้ย
เป็นรถบริษัทเลยเทาแลมโบ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ